โอ้โหตลาดนัดเปิดแล้วฮะวันแรกนะหลังจาก ภาวะวิกฤตของโควิดไปนะปิดไปฮะนะ ไปหลายเดือนเลยนะ วันนี้มาแล้วนะ ร้านค้าอาจจะยังน้อยอยู่นะที่ ตลาดนัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ อันนี้ก็เป็นโซนต้นไม้นะปกติจะมีอยู่หลายร้านนะ นะแต่วันนี้วันแรกนะของตลาดนัด มาเพียงร้านเดียวนะ เดี๋ยว สัปดาห์ถัดไปก็คิดว่าคงจะเยอะอยู่นะแต่ลูกค้าก็แวะเวียนมานะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เราก็เข้าไปดูกันหน่อยฮะร้านนี้ก็คือเป็นร้านต้นไม้ของป้าเล็กนะ ก็ ถือว่าเป็นร้านที่เริ่มมาขายกันใหม่นะ
เก็บไปให้ เก็บไปให้หน่อยได้ไหมนะ
นี่ฮะ
ที่มีหน่อปะ
ก็มีไม้สวยๆเยอะนะไม้มงคลนะ สวยๆ
ราคามันไม่กระโดดนะอันนี้มันหัวหน่อมันถึงได้ราคากัน
เนี่ย
เพราะตอนนั้นเคยเห็นใน
อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรแต่ใบมันบิดนะสวยงามนะ นี่
ก็ไม่ได้
ต้น ตระกูลพวกนางกวักนะพวก อันนี้พญาไร้ใบนะเนี่ยตระกูลไม้มงคลนะสวยๆ ส่วนนี้ก็เป็นตระกูลแคคตัส แล้วก็ไม้จิ๋วๆน่ารักน่ารักนะ สวยงามนะนะ แล้วมี
จ้าไปไหน
ตุ๊กตาน้อยๆน่ารักนะเป็นกระถางสวยๆนะ
ตัด
เนี่ย น่าสนใจฮะนะ
พอเราก้านมันสูง
ก็ลองแวะมาดูฮะวันนี้วันแรกนะไม้สวยๆเลยโอ้โหนี่ เห็นไหมฮะ
พอมันยืดไงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเอายอดก่อน
นี่ ดอกสวยมากๆเลยนะนี่ดูหน้าวัวก็สวย
ให้ไอ้พวกนั้นอ่ะตัวนั่นอ่ะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยอด
อันนี้อะไรฮะจิกเศรษฐีป่ะหรือไง
พวกด่างเช้าทุกตัว
จ้าอันนี้ใส่สร้อยเพชรค่ะ
สายเออสายสร้อยเพชรอืมใช่ใช่ใช่ สายสร้อยเพชรสวยมากนะ
ช้ามากนี่โอ้ย
ขายอยู่ต้นเท่าไหร่อ่ะ
อยากเข้ามานิดเดียวเองเลี้ยงหลายเดือน สี่ห้าเดือนได้
สามร้อยห้าสิบ
อืม สามร้อยห้าสิบ
มีต้นเดียว โตช้ามาก
นี่ฮะ
แค่ไปเอาเลยก็ได้นะ แวะไปเอาเลยก็ได้
มันแวบไม่ได้ มันคนละทางย้อนมา
แจ็คอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อัน อันนี้อะไรนะลืมชื่อแล้ว
อ่า
เอาสำริดสำริดอ่าโอเคโอเคลิ้นมังกรสำริดนี่
มีหลายอย่าง
นี่ โอ้โหมันสวยฮะมันสวยสวยมากเลย วันนี้ ลิ้นมังกรเนี่ย เดี๋ยวนะเล็กพาเดินดูก่อนเนี่ย หน้าวัวสีชมพูก็สวยมากเลยฮะเนี่ย ดูฮะสีหวานมากเลยนะ น่าเลี้ยง ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศสวยจริงๆฮะ เนี่ยดูหลากสีอันนี้ก็สีออกเข้มๆนะสีออกแดงๆนะสีออกเหมือนสีปูนนะสวยฮะ นี่ก็มีหลากหลายนะนะแล้วก็พามาเดินชมก่อนนะ นี่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ยังไม่ได้ถามราคาแต่ว่าพามาดูก่อน ยังไม่ได้เจาะเป็น อ่าต้นๆหรือว่าสายพันธุ์นะกล้วยไม้ก็มีนะ นี่ ลูกค้าก็ทยอยมากันนะ
ปลูกไม่ค่อยได้ต้นไม้ออก
นี่ กล้วยไม้ก็สวยนะ เนี่ยไม้แขวนโมบายเนี่ยก็สวยงามฮะเนี่ย อืม
ปลูกปลูกซื้อไปสวยๆต้นไม้บางทีก็ตายแพงก็
นี่ฮะ
ปลูกไม่เป็น อันนี้เขาเรียกลูกชุบอะค่ะ มันก็อยู่ในกลุ่ม
มา
ไอ้
คุยกับแม่ค้าหน่อย <laughs> สวัสดีครับแม่ค้าเป็นไงฮะหยุดไปหลายสัปดาห์เลยโอ้ยหลายเดือนเลย
เดือนพอดีเนาะ
เดือนเหรอ <laughs> อ่าก็ถือว่า
เดือนพอดี
วันนี้วันแรกนะอืมเริ่มต้นได้ดีลูกค้าก็มีนะมีเยอะนะเดี๋ยวก็ทยอยมาฮะนี่เพิ่งอาจจะยังไม่ค่อยรู้กันนะสัปดาห์หน้าก็คิดว่าน่าจะแน่นอืมแล้วมีหลายร้านนะ